สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมพาขับรถเล่นรอบห้วยวังนองดีกว่านะฮะโอเคครับไปนะ มาดูกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะที่ผมถ่ายอยู่ในเดือน เดือนมีนานะเดือนมีนานะฮะเอามาดูกัน ตอนนี้ก็ถ้าเห็นเละๆแบบนี้คือเขากำลังอันนี้นะ เขากำลังปรับสภาพถนนอยู่นะครับ ปรับสภาพเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ไม่ผมไม่รู้ว่าเขาสร้างอะไรนะเป็นเขื่อนหรือเป็นอะไรหรือเปล่าหรือเป็นแบบ อาจจะทำเป็นสวนสาธารณะอะไรเพิ่มหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ฮะ ด้านซ้ายมือก็ยังเป็นแบบอาหารนะ มีเป็นร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูฮะถนนกว้างขึ้นมากเลย นี่ ถนนทำเสร็จใหม่ๆ เอ่อนานแล้วนะครับนานแล้วนะแล้วก็ ขวามือดูครับโอ้โหเสาไฟดูดิ เยอะมากนะเยอะมากนะฮะ อ่ะไปเรื่อยๆแล้วกันผมผมขับไม่เร็วนะเพราะว่าผมกลัวว่าเอ่อเสียงไมค์เสียงลมมันจะเข้าไมค์เยอะจนเกินไปนะครับผมก็ ขับแค่ประมาณหนึ่งแล้วกันนี่ฮะผมอยากให้ดู คือแบบ ผมไม่รู้ว่าเขาเอ่อโปรเจกต์เขามีอะไรเขาทำอะไรนะ นี่ฮะ นี่ครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีโปรเจกต์อะไรกันนะนี่ นะครับอาจจะแบบแค่ปรับสภาพถนนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะ เอ่อขุดให้มันลึกลงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่าโอเคต่อไป ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่อยู่ฮะ ดูจาก รถแบ็คโฮดูจากรถใหญ่ๆนะ ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่อยู่ โอเคไปเรื่อยๆครับผมนี่ฮะด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านอาหารที่ เกิดขึ้นมาใหม่ๆเยอะนะครับเยอะเยอะ เนี่ย ที่บอกว่าฝุ่นมันเยอะก็เพราะว่าเขากำลังแบบ มีการก่อสร้างกันนี่แหละนะฮะ อืม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาสร้างอะไรนะ เดี๋ยวน่าจะเป็นรูปเป็นร่างอีกนะในอนาคตก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นครับ ไปเรื่อยๆช้าๆแล้วกัน นะ นี่ฮะแล้วก็จะมีบ้านคนด้วยนะ บ้านคนผมว่าน่าจะเป็นบ้านแบบบ้านบ้านคนมีตังค์อ่ะ มาซื้อทิ้งไว้มาแวะมาตากอากาศอะไรมากกว่านะ ก็ถือว่า ถือว่า update แล้วกันเนาะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับท่านใดที่คิดถึงห้วยวังนอง อุบลราชธานี ผมจะพาขับรถรอบเลยนะ ด้านซ้ายมือนะครับตรงที่เป็นเสานะจะเป็นเสาที่ใช้ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ฮะ โอ้ ดูจากโปรเจกต์ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะโอ้โหรถ ถมดินอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ อาจจะทำเขื่อนซะด้วยซ้ำนะผมมาเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันเนาะ เนี่ยซ้ายมือเป็นไฟโซลาร์เซลล์จะเกือบหมดเลยฮะ อืมทำไมไม่ไม่ใช้เป็นเสาไฟธรรมดาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ในเมื่อแบบเสาไฟเสาไฟธรรมดามันก็เนี่ยมันก็อยู่ใกล้กันกับเสาไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย เออ ทำให้มันยากทำไมก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นะฮะ ตรงมาเรื่อยๆนะครับนี่ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยตลิ่งตรงนี้นะ มันมันทรุดลงครับมันทรุดลงแล้วรถไปไม่ได้ตอนนี้เขาก็ ถมเป็นดินไปก่อนนะ ถมดินไปก่อนถ้ามีงบประมาณก็น่าจะทำเป็นคอนกรีตนะครับนะ ประมาณนี้นะฮะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นนี่ฮะสนามกีฬานี่ สนามฟุตฟุตซอลดิไม่ใช่สนามกีฬานะครับ โอเคครับตรงไปเรื่อยๆ สำหรับท่านใดที่คิดถึงห้วยวังนองนะ ผมมาผมมา update ให้เดือนมีนาหกหกนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังมีคนมักง่ายอยู่เห็นไหมเอาขยะมาทิ้งนะดูดิ โคตรเซ็งเลยครับคนพวกนี้ไม่มีความไม่ไม่มีจิตสำนึกต่อ ต่อสาธารณะเลย อยากจะเอาทิ้งไหนก็ทิ้ง จริงๆทางเทศบาลเขาก็มีการจัดเก็บที่ดีอยู่แล้วนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมเขาถึงชอบเอามาทิ้งกันนะ ต่อไปเป็นร้านโกดังลาบนะครับซ้ายมือ ขออนุญาตแซงก่อนแล้วกัน ก็ไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศ ชิวๆไปนะ โอ้โครงการน่าจะเต็มห้วยวังนองเลยครับ โครงการน่าจะใหญ่มากเลย นะ ตั้งแต่ต้นถึงปลายห้วยวังนองก็ยังมีการก่อสร้างอยู่เลยครับ โอ้โห จริงๆอยากให้มีป้ายบอกนะว่า ทำอะไรผมพยายามหาป้ายอยู่น่าจะมี ป้ายแบบ ชี้แจงงบประมาณหรือว่าป้ายโครงการอะไรต่างๆผมยังหาไม่เจอนะ อ่าโอเคทีนี้เรามาเรามาสุดถึงปลายห้วยวังนองแล้วนะครับทีนี้เราก็จะ เราก็จะเลี้ยวขวานะเพื่อที่จะ กลับรถนะครับ อ่าขวาไปตรงนี้ปึ๊บ อันนี้คือปลายห้วยวังนองแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะขับเพื่อกลับไป นะครับ อ่าโอเค นี่คือสูตรปลายห้วยวังนองนะฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมขวามืออ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้แล้วกันเนาะ เออ สักปลายปีเดี๋ยวมารอรอแบบอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาเขาทำอะไรกัน ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นบ้านคนนะครับไม่ไม่ค่อยมีร้านค้านะตรงซ้ายมือนะ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแบบ บ้านพักตากอากาศอะไรแบบนี้นะครับคนบางคนก็ คนมีตังก็ซื้อทิ้งไว้ก็เยอะนะ บ้านจัดสรรก็มีครับซ้ายมือนู่นนะเป็นบ้านจัดสรร แล้วก็เสาไฟ นะครับ ทางไม่ดีเลยฮะทางไม่ดีเลย ทางเหมือนเป็นการ เหมือนมีการเจาะเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกอ่ะ เหมือนเป็นการเจาะเพื่อวางท่ออะไรสักอย่างนะ คนขับก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันเองนะ อ๋อนี่ครับเป็นโครงการบ้านเมโทรสามนะ แถวนี้บ้านจัดสรรก็เยอะนะครับเยอะเกิดขึ้นพอสมควรเลย เพราะผมผมมองว่ามันเป็นแบบอันนี้ด้วยแหละ มันอยู่ใกล้ห้วยวังนองด้วยเออ ไออากาศมันดีนะอากาศมันดีแล้วก็มันอยู่ใกล้สวนสาธารณะนะ เขาก็เลยนิยมที่จะมาซื้อบ้านอยู่กัน อันนี้ให้ผมเดานะ ไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ไปเรื่อยๆครับนะก็อย่างที่บอกนะโซนนี้มัน มันไม่ค่อยมีร้านค้านะครับมันจะเป็นบ้านคนซะส่วนใหญ่ บ้านหลังนึงนี่ก็ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับก็แบบว่า ก็อย่างที่บอกนั่นแหละคนมีตังค์มาซื้อทิ้งไว้ บ้านใหญ่ๆเนื้อที่ใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยนะ ทางไม่ดีเลยครับ <laughs> ผมก็ต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ ค่อนข้างสูง นะโอ้โห โครงการอะไรแบบโอ้โห โครงการใหญ่มากครับ โครงการไม่ใช่น้อยๆนะดูดิฮะดูจากภาพใหญ่นะเดี๋ยวผมเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวกล้องให้ดูนี่ฮะดูดิ โอ้โห สุดยอด <laughs> เราไม่รู้เหมือนกันว่าโครงการอะไร แต่ว่าถ้าถามคนแถวนี้ผมว่าน่าจะได้ข้อมูลนะ ใช่ไหม เออเดี๋ยวลองลองถามคนแถวนี้ดู เผื่อจะมีข้อมูลให้เราได้พอ พอทราบบ้างอะไรแบบเนี้ย โอเคครับผม โอ้มาเจอทางดีแล้วฮะโอ้โหดู ดูครับ ดูไฟครับ <laughs> ขวามือ ยาวเหยียด ซ้ายมือก็จะเป็นวัดจีนนะกำลังสร้าง พระแม่กวนอิมนะ นี่นะโอ้โหคือแบบได้ใจมากครับ กว้างได้ใจสุดๆ มาถึงนี่ถนนมันถนนมันดีแล้วฮะสบายๆเลย ขับชิวๆ โอ้ลมก็แรงนะครับลมลมแรงนะ ถ้าลมเข้ามาเยอะเกินไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ มันก็แรงจริงครับแรงจริง โอ้ยเจอถนนไม่ดีอีกแล้วนะ โอ้โหยังมีคนมาออกกำลังกายอยู่เลยครับเนี่ย ผมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าฝรั่งครับ ฝรั่งมาเดินเฉยเลยอะ <laughs> แต่ก็ว่าไม่ได้อันนี้ของชอบเขาเลยนะเออคือแบบของชอบฝรั่งเลยครับ อากาศแดดๆแบบนี้นะโอ้โหฝรั่งชอบมาก นะ แต่คนไทยไม่ชอบใช่ไหมอ่ะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ แดดนะครับมันมันเผามันเผาผิวเรา ขออนุญาตปรับกล้อง โอเค ไปต่อครับ อ่าด้านซ้ายก็เป็นวัดแล้วนะฮะ ด้านซ้ายเป็นวัดแล้ว นี่ด้านขวาก็กำลังสร้างอยู่ จะครบรอบห้วยวังนองแล้วนะครับเนี่ย แป๊บเดียว โอ้แถวนี้ก็มีแบบชมรมเช่าพระนะ โอเคเลยทีเดียวโอเคครับอันนี้ เกือบจะรอบหนึ่งของห้วยวังนอนแล้วผมเลี้ยวขวาไป นิดเดียวก็ครบรอบแล้วนะครับ โอ้โครงการมันยาวไปนู่นเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห โครงการใหญ่มากครับ โอ้ด้านซ้ายมือก็มีผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวผมจะมา update ทีหลังนะ อันนี้เดือนมีนามีนาเนาะ อีกสักสามเดือนผมจะมา update ให้ดูให้ชมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้โหสุดยอดครับ โครงการนี้ผมว่าน่าจะ อลังการงานสร้างมาก อ่าผมตรงไปก็ครบหนึ่งรอบแล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับผมครบหนึ่งรอบของห้วยวังนองแล้ว นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมา update อีกครั้งสามเดือนข้างหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ